วันนี้ เดิน สี่กิโลนะให้ต่ำสี่กิโลก็ดูสำรวจเส้นทางการคมนาคม การซ่อมบำรุงไม่ใช่เดินออกกำลังกายนะ แต่เหมือนเดินออกกำลังกายเลย ให้ดูห่วงนะครับว่าห้องทำงานเราอยู่ทุกที่ <laughs> ที่โต๊ะทำงานไม่เคยอยู่เลยเนี่ยฝึกงานดีไหมอบจดีไหมได้ทำงานไหมได้ทำงานทำทุกวันไม่ได้หยุดเลย บ้านอยู่ที่ไหนตัวสูงยังไง
บ้านผมอยู่
อยู่สามแยกโอ้โหเป็นตัวสูงมากเลยเนี่ยตัวสูงมากเลยกินอะไรเนี่ยขนมตาลไหม กี่กิโลแล้วครับ สองกิโลครับ สองกิโลกับสี่ห้าใช่ไหมยี่ห้านะไม่ต้องเดินออกกำลังกายนะแค่เดินสำรวจความเดือดร้อนประชาชนนี้ก็เอาเอาเรื่องแหละวันวันหนึ่งนะระยะทางก็อย่างน้อยก็วันหนึ่งเดินไปสิบกิโลนะครับเดินแบบเนี้ยทุกวันนะครับ กองช่างเนาะกองช่างอบจ ซ่อม จะให้ทำแผนในการซ่อมปรับปรุงถนนนะครับก็ทางจาก ชั้นทางต่างๆนะก็เราดูแล้วก็เดี๋ยวเราให้ซ่อมซ่อมผิวทางบางจุดนะครับก็เดี๋ยวดูงบประมาณแล้วก็ทำแผนเข้าสู่งบประมาณของอบจอีกทีหนึ่งแต่นี้พื้นที่เนี่ยวันนี้เส้นไหนครับท่าน
เอ่อเส้นหัวปล่องหนองแปดถ้ำครับ
อ่า
ในพื้นที่ของอบตสนามชัย
อ่าอันนี้ท่านรองนายกอบตสนามชัยนะครับท่านรองกิตยศ ก็วันนี้ประสานงานมาก็ช่างด้วยนะช่างอบตสนามชัยด้วยช่างโป้งก็มาสำรวจกันว่าจุดไหนบ้างที่ต้องต้องทำเสนอแผนก็ขอซ่อมปรับปรุงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกก็เห็นว่าน้ำขังหลายๆจุดเลยนะครับว่าแสดงว่าถนนจุดนั้นเนี่ยจะต้องมีการซ่อมเสริมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นะครับร้อยเมตรแรก
อันนี้ก็สองร้อยเมตรที่สอง
สองสองร้อยเมตรนี่มีอะไรอันนี้เอ่ย
มี นาอยู่ข้างทางอันนี้คือจุดสำคัญที่
อ๋อสำคัญมีรอยยุบถึงกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สองสองร้อยยี่สิบห้า
ใช่ครับมี
แล้วก็มาสามร้อยสามร้อยเมตรแล้วก็กมที่สามร้อยเจ็ดสิบห้า
โอเค
โอเค